อ่ะครับ ลงเกม เอามันเหี้ยอะไรนะไปสิพ่อคุณ เรือเริ่มไปแล้ว ไม่มีเรือ แล้วก็ไปอย่างเงี้ยก็ได้ เฮ้ยอย่าชนนะเอ้ยอย่าชนภูเขาไม่เอาอย่าไม่อยากเป็นไททานิก ไอ้ที่ไม่ได้เริ่มตรงตัวตัวโปรเกมเนี่ยคือมีปัญหาอย่างหนึ่งเว้ย คือตอนที่กูอัดคลิปอ่ะ คือไอ้นี่ ตอนที่กูตอนที่คิดว่ามันจะมันไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยที่กู ตรงอยู่บนเนี่ยที่กูเลื่อนไปมาเนี่ย มันหาย เออมันหายแล้วกูอัดไม่ได้ ไอ้เหี้ย ก็เลยต้องมาเริ่มแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าชนนะไอ้เสือ กูยังไม่อยากเป็นไททานิก เพื่อนเรามันเหลือ เพื่อนเรายังอยู่สามลำนะโอเค กระสุนมันโดนเสร็จจากเราโอ้เพื่อน เฮ้ยคือบินมาทะลุภูเขาได้ไงวะ ภูเขาได้ ไปสิ เร็วเรือเร็วเรือเร็วเรือ เร็วเรือสิพ่อคุณโอ้ยโอ้ย โอ้ย เร็วเรือไม่เป็นไงโอ้ยโดนยิง เรือไม่เร็วไปเร็วกว่านี้ดิ เฮ้ยนั่นนั่นนั่น ยิง โอ้ยไม่ยิงเรา ไป โอ้บูม โอ้ ใครซ่อมเรือ ขอตอร์ปิโด ตอร์ปิโดไม่ใช้ไม่ได้ โอ้ยเยี่ยมยิงไปไหนวะ ยิง โอ้ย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 เลี้ยวเรือเดี๋ยวนี้เลี้ยวเรือ เลี้ยวเรือเออ เลี้ยวเรือโอ้ยเยี่ยม โอ้ยเหี้ย เลี้ยวเรือ ก็ตกใจว่าเหี้ยอะไร อ่าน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  โอ้ไม่